นี่ฮะ ใส่พริกไปน้ำ พริกสดพี่น้องครับ อืม พริกสด อาหารการกินก็เฮ็ดไปพี่น้องครับ ใส่เกลือ ใส่เกลือจักหน่อยพี่น้องครับ ปรุงน้ำก่อนจักหน่อย อ่า ลงไก่ที่หลังพี่น้องครับ ผมคิดว่าครับ ใส่ลงไป อืมมันนัวๆ น้ำปลา น้ำปลาก็เปิดยากแต่ที่ไหนเงื้อ อืม อ่ะ อ่าพี่น้องครับเป็นยังได้ส่งหอมบ่ เรียบร้อยเนาะ อืม ที่ทางมันกับบ้านเด็ดปันไดพี่น้องครับ นะ เนื้อไก่ลงไปพี่น้องครับเนื้อไก่นี่ ตักลงไปครับมันก็มี น่องปีกน่องขาอยู่พี่น้องครับอ่ะ ไอ้มาแล้วอืม <laughs> น้ำล้างครก อาหารการกินก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องครับอืม แม่ ไฟก็ บ่คือเตาแก๊สได้พี่น้องเตาแก๊สได้พูดปาดพูดปาดได้เด้ อ๋อพี่น้องเนาะ อืม กากับฮ้อนๆพี่น้องครับ เพิ่นว่าพายุสีมาว่าซั่นมือสองมือนี่สีมาบ่เนาะ อืม <laughs> ตัวอีเธอบอกเพิ่นว่า แต่ว่ามากับ ฝนมากก็จะเป็นล่มเป็นนั่นหลายพี่น้องครับ อ่า บ้านเฮียนมันสิพังสิเพ่นะบางผู้บางคนเนาะพี่น้องเนาะ ต้มยำไก่พี่น้องครับ ต้มยำไก่อ่า เป็นไก่บาด ผสมกับไก่พันธุ์ <laughs> เออ แล้วพี่น้องครับ พี่น้องน้องพร้อมนะ เพิ่นกับพัดมาทางข่อย อันเทวดาอยากออกกล่องน้ำ <laughs> ใส่เห็ดลงไปพี่น้องครับ ใส่เห็ดลงไป อาหารการกินก็ค่อยเฮ็ดพี่น้องครับค่อยเฮ็ดไปกัน อันนี้สิเป็น เห็ดออรินจูสบ่ฮึ ย่านอยู่ดอก เพราะว่า มันสิมีดอกน้อยดอกใหญ่ ดอกง่ายๆที่พ่อนมัก มักเอามาผัด อู้คักขนาด นี่แหละครับบรรยากาศการเฮ็ดอาหารบ้าน ไอ้ที่พอดนี่แหละเป็นสิล่ะพี่น้องครับ บ่บูบ่หวาคือเพิ่นดอก อืมบ่มีทีมงาน เฮ็ดผู้เดียว อ่าเยี่ยมของผู้เดียวถ่ายผู้เดียวจัดกล้องผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวครับพี่น้องครับ เออ บ้านในมีเงินจ้างทีมงานคือเพิ่นพี่น้องครับ <laughs> อืม แล้วเวลาเฮ็ด ไปเมื่อรวด ค่อยๆเบิ่งไปพี่น้องครับ สิเป็นหลายตอน อ่า คือตอนไก่นี่แหละ ลงไปเฮ็ด โอ้เฮ็ดหลายเลย ใส่บักเขือพร้อมเพิ่นว่า อ่า ก็มากมากกินได้บักเขือพี่น้อง มากกินรสสดเด้ อ่า อุ้ยจับตา นี่ก็ เอาถ้วยพร้อมเด้ดิ มาซิมน้ำ ย่านคุณหญิงคุณนายเพิ่นว่าไงมีคนมาเบิ่งอะเด้เพิ่นว่าเออ เล็กน้อยพี่น้องครับ